หน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้ารางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
แปดหมื่นสี่พันเดซิเบล
หก สองแปดหก
ต่อไปค่ะเอ่อน้องเก็บขยะคะชื่ออะไรคะน้องใหม่ค่ะ น้องใหม่ค่ะมาค่ะ น้องใหม่ค่ะ มาใหม่ค่ะ อ่ะน้องใหม่ชื่ออ๋อมาในตีมอะไรคะ
มาในธีม
ก่อนขอขอถามขอถามเนี่ยค่ะ ขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะ ตรีมไม่สมบูรณ์นะคะ ช่วยเติมเต็ม
บอมีสิทธิ์ค่ะพิธีกรถามค่ะ
กองสลาก
กรรมการยื้อซื้อ
กองสลากอะไรคะ มีชื่อไหม
มาในธีมพนักงานหมุนกองฉลากค่ะ
มีล็อกบอค่ะเลขล็อกวันนี้ล็อกบอ
สี่สี่รอถึงวันก่อนค่ะ
สี่สี่นะคะรับรองล็อกค่ะ แล้วก็อันด้วยค่ะ เขาฝากไม้จะอันดูลาย มันที่ตันได้อันดูกระดอกกระเดียน่ะ
จะรับพิจารณานะคะ
โอเคค่ะ ขอเสียงโหวตให้กับพนักงาน
ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดค่ะ
หกห้า
เลขที่ออก
หนึ่งเก้า
เลขที่ออก
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้ารางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
แปดหมื่นสี่พันเดซิเบล
หก สองแปดหกสองแปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
เลขอ่านพ่อแม่พี่น้อง
หกสองแปดรางวัลเลขหน้าสามตัว
พอละอันใดอันดีโอเค
เพราะอะไร ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือโหวตให้กับพนักงานกองสลากอันค่ะ โอเคค่ะ
แปดพันเดซิเบลนะ
โอ้ยหลาย ๆ ครับก็แผ่นดินไหวญี่ปุ่นลำดับต่อไปค่ะสะพายร้านทองค่ะ